เงี้ยเหมือนก็รู้จักต่อๆกันมา
ก็คือจะรู้จักมีความสนิทกันอยู่แล้วถูกไหมคะ
เหมือนก็เคยดีลงานด้วยกัน
เหมือนเคยดีลงานด้วยกัน โรงงานว่าเป็นประมาณว่าทำสัญญาวางเงินมัดจำแทนลูกค้า
อืม
เบื้องต้นมัดจำไปเท่าไหร่แล้ว
มันก็ เยอะเหมือนกันนะจำ
ประมาณ 30-40 ล้าน
เรามีการสั่งซื้อหน้ากากอนามัยจำนวนมากมาทำอะไรอะคะ
คือเราไม่ได้สั่งซื้อค่ะเหมือนคือทางคุณอนิชาเนี่ยเขาแจ้งว่าเขาอะหาลูกค้ามาได้แต่ลูกค้าไม่ยอมลงเงินมัดจำแล้วจะให้ทางเราอะช่วยลงมัดจำให้
แทนลูกค้า
อืม
แล้วทำไมเราถึงต้องไปลงมัดจำแทนลูกค้า
เพราะลูกค้าไม่ยอมมัดจำแล้วเขาก็ให้เหตุผลว่าเหมือนแบบไอ้เงินมัดจำอันเนี้ยจะเอาไปใช้ในการสั่งซื้อ raw material ในการผลิตหน้ากากอนามัยอะค่ะ เพราะไม่งั้นโรงงานก็ไม่สามารถผลิตได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราได้ประโยชน์ได้อะไรจากตรงนี้ไหมคะการที่เราลงมัดจำไปก่อน
คือเขาก็บอกว่าเนี่ยการที่เรามาลงมัดจำตรงเนี้ยเขาจะให้เหมือนกำไรคืนกับเราให้
ก็คือเหมือนให้เราเนี่ยลงเงินมัดจำไปให้เขาก่อนแล้วเขาก็จะแบ่งส่วนกำไรนี้มาให้เรา
ใช่ ใช่ค่ะเพราะเขาบอกว่าแบบต้นทุนหน้ากากอนามัยคือน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเขาจะไปบวกกำไรเอาจากลูกค้าที่ไม่วางมัดจำเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขาได้เหตุผลไหมคะว่าทำไมลูกค้าเขาถึงไม่ได้มีการวางมัดจำอะค่ะ
เขาบอกลูกค้าไม่อยากวางมัดจำ
ขอถามได้ไหมคะว่ากำไรที่เราจะได้เนี่ยมันในอัตราส่วนเท่าไหร่ยังไง
ประมาณ 40-80% ครับ
ของราคาที่
ของราคาที่เรามัดจำไป
แล้วเอกสารอะไรเบื้องต้นนี่คือในการเซ็นมัดจำนี่คือเป็นชื่อเราไหมคะหรือว่าเป็นชื่อของลูกค้าแล้วเราแค่เอาตังค์เราไปมัดจำเฉย
เขาทำสัญญากู้ยืมมาให้ครับก็จะมี เป็นชื่อของเจ้าของโรงงานเป็นชื่อเขาแล้วก็เป็นชื่อของคนที่ลงมัดจำครับ
แล้วคือจากที่การลงมัดจำไปแล้วอะค่ะแล้วเขาได้บอกไหมคะว่ากี่วันเขาถึงจะมีการให้ผลตอบแทน
เขาจะมีบอกอะค่ะว่า
มันจะมีวันที่ออกบอกครับ
ใช่ ว่ายอดเนี้ยจะออกวันที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราได้ตรงตามที่เราได้
คือได้มาตลอดคือเริ่มกันตั้งแต่เดือนเมษา
กลางเดือนเมษา
ช่วงประมาณช่วงเมษา
แสดงว่ามีการลงมัดจำไปหลายครั้งถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะแล้วเขาก็จ่ายตรงตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
เบื้องต้นมีการทำลักษณะแบบนี้ไปกี่ครั้งแล้วคะ
ก็ตั้งแต่เมษามาจนถึงเนี่ยค่ะ
จนมาครั้งล่าสุดไม่ได้มีการจ่าย
ก็คือ
ครั้งล่าสุดที่ลงมัดจำคือวันเสาร์ครับ
คือยอดวันที่ ค่ะ
รวมๆแล้วที่เราลงมัดจำไปเป็นเงินประมาณเท่าไหร่คะ
โอ้เยอะมากเพราะว่าผู้เสียหายในคดีนี้เยอะมากเลยค่ะ
ก็คือแสดงว่าไม่ใช่ไม่มีเฉพาะเคสคนเดียวที่มีการ
คือไม่ได้มีแค่เราสองคนเพราะว่าเหมือนด้วยความที่เราเห็นว่าแบบเหมือนตอนเนี้ยแบบทุกคนก็เดือดร้อนอยากได้เงินอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเหมือนชวนเพื่อนมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วครั้งล่าสุดที่ไม่ได้คืนนี่คือมีการลงมัดจำไปเท่าไหร่
วัน คือครั้งสุดท้ายอะที่เขาไม่โอนเงินมาให้คือปกติอะเขาจะโอนเงินมาให้ทุกเช้า จะเคลียร์ยอดทุกเช้าทั้งเงินต้นแล้วก็ทั้งกำไรค่ะแต่ว่าล่าสุดอะวันจันทร์อะ เขาหายไปเลยแล้วเราก็ลองไปเช็ค Facebook เขาแล้วเขาก็ปิด Facebook อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนบอกว่าเขาปิด IG ด้วย แล้วเราก็เลยลองโทรไปเข้าโทรศัพท์เบอร์เขาอะไรอย่างเงี้ยก็ติดต่อไม่ได้ ก็เลยรวมกลุ่มเราก็เลยตั้งรวมกลุ่มผู้เสียหายขึ้นคือทุกคนที่ลงเงินกับเขาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วครั้งล่าสุดเราโดนไปเท่าไหร่คะ โดนไปเท่าไหร่
คือด้วยความที่มัน ตัวเลขคือยังตอบแน่ชัดไม่ได้เพราะว่ามันมีเงินที่เราได้ return คืนมารวมกับกำไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความเสียหายตอนนี้เบื้องต้นประมาณไปเท่าไหร่คะ
น่าจะประมาณ20-30 ล้าน
เฉพาะเคสเดียวหรือว่ารวม
ทุกเคสรวมกัน
แล้วมีคนที่เสียหายทั้งหมดประมาณกี่คนคะที่รวบรวมได้
ตอนนี้ที่รวบรวมได้ประมาณ37คนค่ะแต่ว่าก็ยังมีผู้เสียหายที่อยู่แบบทาง ต่างจังหวัดด้วย
ภาคเหนือ
ใช่
แล้วผู้เสียหายคนอื่นเขารู้จักกับแจ้งความดำเนินคดีกับใครเรื่องอะไร
ดำเนินคดีกับนางสาวอานิชารัต
กับนางสาวอัญชา
ชินารัตน์
รัชชินารักษ์
ในข้อหาอะไรคะ
ในข้อหาฉ้อโกงครับฉ้อโกงคนหมู่มาก
ช่วยเล่าความเป็นไปเป็นมาที่เขาฉ้อโกงเรา
ก็คือเหมือนเขาอะค่ะ รู้จักกันกับแฟนหนูใช่ไหมคะแล้วก็ด้วยความเหมือนสนิทใจแบบเป็นเพื่อนกันอะเขาก็เลยชวนแฟนหนูไปลงมัดจำหน้ากากอนามัยซึ่งเขาอ้างว่าเนี่ยเขาเป็นน้องสาวเจ้าของโรงงาน แล้วโรงงานเนี้ยเราก็เช็คแล้วมันมีตัวตนจริงอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ หนูนางสาวณัฐชาสมัครนะคะ เป็น เจ้าของบริษัทบัมเบิลบีหน้ากากอนามัยภายใต้บริษัท Let Me Care ภายใต้แบรนด์ Let Me Care นะคะ คือวันนี้ หนูเป็นแกนนำผู้เสียหายอะค่ะ เข้ามา แจ้งความกับทางกองปราบปราม เรื่องเหมือนโรงงานโดนแอบอ้างค่ะว่า จำหน่ายแมส ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ทั้งนี้คือเราทางโรงงานไม่มี ยืนยันค่ะว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็น กับการกระทำของคุณอนิชาทั้งสิ้น เพราะเราก็เพิ่งรู้เรื่องเมื่อวานเองค่ะ
ที่ผ่านมาเขาเคยมาติดต่อกับทางโรงงานหรือมีดูธุรกิจอะไร
ใช่ค่ะใช่ค่ะเขาเป็นหนึ่งในลูกค้าของโรงงานเลยค่ะ แล้วก็เขาซื้อแมสกับเราไป แค่ เมื่อ 4 เดือนที่แล้วอะค่ะ ประมาณ200,000กว่าบาทเอง ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็หายไปเลย แล้วก็มารู้ข่าวเมื่อวาน
เท่าที่ทราบนี่นอกเหนือจาก การที่ไปหลอกลวงเมื่อวานนี้มีรายอื่นอีกไหมครับ
มีรายอื่นนะคะ ตอนนี้ถ้าเท่าที่ทราบก็40กว่าราย มูลค่าก็ประมาณ เกือบ50 ล้านนะคะ ใช่ค่ะ
แต่เขาไม่เคยมีมาติดต่อในการสั่งจำนวนมากขนาดนี้มาก่อน
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ เพราะจำนวน50กว่าล้านนี่คือมันเยอะมากเลยนะคะ ไม่มีค่ะ
ตรงนี้เราจะดำเนินการอะไรยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้หนูก็เห็นใจ ทุกๆคนอะนะคะ ก็เลยมาเป็นเหมือน เป็นตัวแทน ในการนำทุกคนเนี่ยมาแจ้งความ เพราะว่าเราเองเราก็เข้าใจผู้เสียหายทุกท่าน แล้วเราเองก็เสียหายชื่อเสียงเหมือนกัน ค่ะ ก็เลยนำเขามาแจ้งความ
ในส่วนเราทางบริษัท
ใช่ค่ะ ด้วยเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ